หน้าร้อนของไทยร้อนจัดจนหลายคนถอดใจที่จะปลูกผัก แต่รู้ไหมครับว่าแดดแรงๆแบบนี้คือโอกาสทองของพืชบางชนิดเลยครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับ 7 ผักสวนครัว ที่ทนร้อนสุดขีด แถมปลูกง่าย โตไวกำไรงาม ไม่มีพื้นฐานในด้านการเกษตรก็สามารถปลูกได้ครับ ว่าแล้วเรามาติดตามกันเลยครับว่ามีพืชอะไรบ้างที่ทนแดดทนร้อน เรามาเริ่มที่ผักชนิดแรกกันเลยครับ อันดับหนึ่ง กระเพรา ราชาแห่งผักสวนครัวทนแดดทนร้อนสุดๆ ผักกระเพรากินแรงสะใจคนไทยชอบแดดปลูกง่าย แค่หว่านเมล็ดในดินร่วนซุยรดน้ำวันละครั้งก็เอาอยู่ ยิ่งตัดบ่อยยิ่งแตกยอด ใบดกเร็ว ขายได้หรือกินเองก็ยอดเยี่ยม กระเพราเป็นพืชที่ชอบแสงแดดจัดมาก ยิ่งแดดแรงกลิ่นก็ยิ่งหอม ดูแลง่ายแต่รดน้ำวันละครั้งก็พอไม่ต้องดูแลมาก อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ 30-40 วันหลังปลูก ตัดใบเรื่อยๆ และจะแตกยอดใหม่ให้เก็บได้ตลอดครับ สำหรับวิธีการปลูกก็ไม่ยากนะครับ ก็คือปลูกโดยการใช้เมล็ดหว่านลงดินร่วนซุย หรือเพาะกล้าก่อนย้ายเอาไปปลูกก็ได้ครับ ระยะห่างระหว่างต้น 20-30 เซนติเมตร การให้น้ำก็ให้น้ำเช้า เย็นในช่วง 1-2 สัปดาห์แรก หลังจากนั้นพอเขาตั้งตัวได้ ก็รดวันละครั้งก็พอครับ แนะนำให้รดตอนเช้า การให้ปุ๋ย ก็ไม่ต้องยุ่งยากมากครับ ก็ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักทุกๆ 7-10 วัน เสริมด้วยปุ๋ยสูตร 15 15 15 เล็กน้อย ถ้าเขามีอาการใบเหลือง ก็จะทำให้ลำต้นเขาหรือใบของเขาสวยงาม น่ารับประทานครับ ระยะเวลาเก็บเกี่ยวประมาณ 25-30 วันหลังปลูก เทคนิคที่อยากแนะนำพิเศษนะครับ ก็คือตัดยอดบ่อยๆ ก็จะช่วยกระตุ้นการแตกยอดใหม่ ทำให้ได้ผลผลิตอย่างต่อเนื่อง และเมื่อเขาออกดอก เราสามารถที่จะตัดดอกของเขาเพื่อที่จะให้เขา สามารถที่จะแตกใบต่อๆไปได้ และลำต้นของเขานะครับ สามารถที่จะมีอายุ 2-3 ปีเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 2 ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนปลูกง่ายโตไวเหมาะกับมือใหม่สุดๆ ใครมือใหม่มาทางนี้ ปลูกผักบุ้งจีนคือคำตอบหว่านเมล็ดกลบดินบางๆรดน้ำเช้าเย็นแล้วนับถอยหลังแค่ 18 วัน โตเร็วกรอบหวาน แถมปลูกในกระถางหรือถังโฟมก็ได้ครับ เป็นผักที่ชอบแดดเต็มวันโตเร็วมาก ปลูกจากเมล็ดก็ได้หรือใช้ต้นตอนปลูกซ้ำก็ยังได้ ใช้เวลาแค่ 15-20 วันก็เก็บเกี่ยวได้ครับ ปลูกในดินกระถางหรือถาดโฟมก็ได้ เทคนิคที่อยากแนะนำก็คือ ต้องให้น้ำสม่ำเสมอทุกเช้าเย็นจะได้ลำต้นที่ อวบใหญ่ กรอบใบใหญ่รับประทานอร่อยครับ ลำดับที่ 3 ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวพืชเลื้อยยอดนิยมผลผลิตเยอะ ติดฝักง่าย ถั่วฝักยาว รักแดดเป็นชีวิตจิตใจเลยละครับ แดดแรงเท่าไหร่ ฝักก็ออกดี ปลูกด้วยเมล็ด ให้ไม้เลื้อยไว้ แล้วรอเก็บฝักภายใน 45 วันหลังจากปลูก ถ้าเก็บบ่อยๆฝักจะยิ่งดก ต้นไม่โทรมเร็วครับ ถั่วฝักยาวชอบอากาศร้อนจัดๆ เต็มวันยิ่งดีครับ ควรเตรียมไม้หรือเชือก เพราะว่าเขาเป็นพืชประเภทไม้เลื้อย เราต้องเตรียมไม้หรือเชือกสำหรับให้เขาเลื้อยขึ้นไป และเราสามารถเก็บฝักได้ประมาณ 45-50 วันหลังจากปลูกครับ อันดับที่ 4 แตงกวา แตงกวาเป็นพืชสุดฮิตในหน้าร้อน ต้นเตี้ยดูแลง่าย ให้ผลผลิตเร็วภายใน 40 วัน ผลดกต้นเตี้ย เหมาะสำหรับคนมีพื้นที่จำกัด ชอบแดดจัดและต้องการดินโปร่งๆ และอย่าให้น้ำขังนะครับ วิธีปลูกก็ไม่ยาก เพาะกล้าในถุงดำหรือเพาะลงดินเลยก็ได้ครับ เว้นระยะห่างประมาณ 30-40 เซนติเมตร ดินควรมีปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกรองพื้นก่อนนะครับ การดูแลก็รดน้ำวันละ 1-2 ครั้ง โดยเฉพาะตอนเช้า เพราะว่าเขาต้องการแสงแดด 6-8 ชั่วโมงต่อวัน เทคนิคที่อยากแนะนำก็คือให้ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักช่วงที่เขาเริ่มติดดอก ก็จะช่วยให้ติดผลผลิต เราก็จะมีผลผลิตที่ดียิ่งขึ้นครับ อันดับที่ 5 พริก สุดยอดพืชทนแดด ผลผลิตต่อเนื่องตลอดปี พริกคือผักสุดอึด ทนร้อนทนแล้ง และปลูกได้นานหลายเดือน ปลูกจากเมล็ดหรือกล้าก็ได้ ตั้งไว้ให้โดนแดดเต็มๆวันจะดีที่สุด ดูแลดีๆจะได้ผลผลิตทั้งปีไม่ต้องซื้อพริกอีกต่อไป พริกเป็นพืชที่ปลูกหน้าร้อนได้ดีมาก ยิ่งแดดเยอะต้นจะยิ่งให้ผลผลิตดีสำหรับวิธีการปลูกก็ไม่ยุ่งยากครับ เพาะเมล็ดไว้ในถาดเพาะก่อน ใช้เวลาประมาณ 10 ถึง 14 วัน แล้วก็ย้ายกล้าลงกระถางหรือแปลงปลูกระยะห่างของลำต้นประมาณ 30 เซนติเมตร ดินควรโปร่งและร่วนซุย การดูแลไม่ยุ่งยากครับรดน้ำเช้าเย็นในช่วงแรกหลังจากตั้งต้นได้รดน้ำวันละครั้ง พริกชอบแดดที่จัดๆมากควรวางในจุดที่มีแสงเต็มวัน มีเทคนิคแนะนำนะครับก็คือเกี่ยวกับพวกเพลี้ยและโรคแมลง โดยใช้พวกน้ำส้มควันไม้หรือสมุนไพรไล่แมลงก็จะดีมากครับ เพราะว่าเขาจะให้ผลผลิตได้เต็มที่ อันดับที่ 6 โหระพา โหระพาสมุนไพรหอมๆปลูกง่ายดูแลง่าย ทุกครัวเรือนต้องมี ขาดไม่ได้ครับสำหรับโหระพา ใบหอมๆใช้ทำอาหารหลายเมนู ปลูกง่ายมาก ปักชำยอดก็ขึ้นแล้วชอบแดดจัด เด็ดดอกทิ้งบ่อยๆ ต้นจะไม่โทรมใบจะงามอยู่เรื่อยๆครับ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เรื่อยๆ แบบเดียวกับใบกะเพราเลยทีเดียว เทคนิคที่อยากแนะนำก็คือ อย่าปล่อยให้ขึ้นดอก เพราะจะทำให้ต้นโทรมเร็ว ควรเด็ดดอกออกเสมอ ตัดยอดอาทิตย์ละครั้งจะได้ใบเยอะ และต้นไม่สูงเกินไป อันดับ 7 มะเขือเทศเชอรี่ มะเขือเทศเชอรี่สวยงามหวานกรอบ ยิ่งแดดแรงยิ่งรสชาติดี หลายๆท่านเคยปลูกมะเขือเทศ สายพันธุ์อื่น ไม่ค่อยจะทนร้อนสักเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับมะเขือเทศเชอรี่ ต้องบอกว่าเขาทนร้อน เขาเจริญเติบโตดีมากในหน้าร้อน ยิ่งแดดแรงผลยิ่งหวาน ปลูกในกระถางหรือแปลงก็ได้ ขอแค่แดดเยอะๆ และมีไม้ค้ำกันล้ม เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ครับ วิธีปลูก เพาะเมล็ดในถาดเพาะก่อน 7-10 วันแล้วค่อยย้ายปลูก ใช้ดินร่วนผสมปุ๋ยคอก ใส่ในกระถางหรือแปลง ระยะห่าง 40-50 เซนติเมตร เทคนิคที่อยากแนะนำก็คือ ตอนเริ่มติดผลให้เสริมปุ๋ยพวกโพแทสเซียมเยอะๆ จะช่วยให้ผลดกและรสชาติดี เห็นไหมล่ะครับว่าแดดแรงไม่ใช่อุปสรรค ถ้าเรารู้จักเลือกพืชให้เหมาะกับฤดูกาล ผักทั้ง 7 ชนิดนี้สามารถปลูกได้ในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นสวนแปลงเล็กๆ หรือกระถางหน้าบ้าน บางคนปลูกไว้กิน บางคนปลูกขาย สามารถสร้างรายได้ได้ดีเลยครับ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นปลูกผักในหน้าร้อน ลองเลือกผัก 7 ชนิดนี้ได้เลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยปลูกผักอะไรหน้าร้อนบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆ จากช่องของเราต่อไปครับ